เดี๋ยวงมงมมึงก่อนเด้อ อีหยังหมุนยุดยุดยุดตีน ปลาไหลน้อย พี่น้อง เอาบ่แม่น <laughs> โอ้ยจับงูปลา ดีจ้าพี่น้องพบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล ตอนเช้าจ้าตอนเช้าอีหลีจ้าเช้ากับเช้าสวยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้กะเจ็ดโมงกว่าสี่สองโมงจ้าแดดกำลังแง่ตาเลยจ้ามื้อนี้พร้อมจ้าอุปกรณ์เราพร้อมจ้ามีกระป๋องน้อยแล้วก็มีสวิงจ้าจากที่เขาของอุ้ยมันเหลืองกล้วยแล้วจ้าอุ้ยกสิพาพี่น้องไปเลาะทงหาเก็บปลาค่อนจ้า เขาน้องอุ้ยมันเหลือง เหลืองกล้วยแล้วจ้าเหลืองกล้วยก็คือคล้ายๆว่า ไอ้บ้านผู้อุ้ยเอิ้นเหลืองกล้วยแบบ แบบจังไดฮะเดี๋ยวอธิบายแบบแบบใดวะ <laughs> งงงงจากหน่อยหนึงจ้าเหลืองกล้วยก็คือมัน เหลืองห้ามๆนะจ้าบ่ทันได้พอเกี่ยวเนาะจ้า นี่มาเบิ่งห่วงเข่ากันเลยจ้าอันร้อนนี่ก็สิมีแน่เด้อพี่น้องเด้อควายกินจ้า นี่จ้าห่วงเข่าอันนี้คือหลังไอ้ควายมันกินแล้วบัดนี้มันโป่งขึ้นมาใหม่จ้าห่วงมันก็สิบ่สมบูรณ์จักหน่อยนึง เหลืองอลามเต็มทุงแล้วจ้า นั่นนี่ก็สิเป็นข้าวหอมมะลิจ้า เฮ้ยทั้งเว้าทั้งเศร้าจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปหาอันหากินจักหน่อยนึง หาเนาะกินง่ายจ้าเนาะกินเศร้า ก็สิมีบวกน้ำแบบ หาเก็บปลาค่อนเนาะจ้า มื้อนี้บ่มีฮอดผู้ซอย บ่รู้ว่าสิได้บ่ปลาค่อน อุ้ยอันนี้มันคือบวกไงแท้พี่น้อง ให้นี่บ่ทันได้บ่ทันได้เหลืองปานใดจ้า เดี๋ยว พาไปเบิ่งมุมพูน เขาก็ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วคาดว่าบ่เกินวันที่สิบสองสิบสามจ้าก็สิสุกเหลืองเต็ม ทุ่งนาแล้วล่ะจ้านี่ เบิ่งสภาพการแต่งตัวด้วยจ้าพี่น้องไม่เงินไม่กับบ่มีจ้ามื้อนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเป็นคุณยายได้มื้อนี่ นุ่งผ้าสิ้นจ้า อุ้ยสิได้บ่มื้อนี่ บ่มีฮอดผู้ซอยถือ อืม ตอนนี้น้ำแห้งหมดแล้ว เอาพี่น้องมันสิได้กินบ่ล่ะมื้อนี่ <laughs> มันสิได้เป็นจอนฟ้อนกินปลาค่อนบ่มื้อนี่มันคือบ่มีอีหยัง แห้งไปหมด ตายแล้วพี่น้อง มันต้องได้ล่ะเนาะ แม่น้ำมันแห้งมันนี่จากเราบ่จ้านี่ โอ้ยตายคือแต่ได้ตนเจ้าของเถอะพี่น้อง ไม่เซลฟี่ก็บ่ได้เอามา ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามาจ้ามื้อนี้ เดี๋ยวเด้อ ฮะนี่บวกหนึ่ง บวกหนึ่งอยู่นี่คือบ่มีปลา พี่น้องลงเบิ่งก่อนเนาะ อึบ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  ก็มีดอิ่มซิมยังสิ โอ้ยวิ่งกับวิ่งขาดมันสิได้กินหยังบ่ล่ะจ้ามื้อนี่ เดี๋ยวขอตักเบิ่งก่อน มันสิตักคือมันสิได้งม อุ้ยมีปลาซิว ก็มีแต่ปลาซิวหน่อยแท้ เดี๋ยวงมงมเบิ่งก่อนเด้อ อีหยังหมุนยุดยุดยุดตีน ปลาไหลน้อย พี่น้อง เอาบ่แม่น <laughs> โอ้ยจับงูปลา พี่น้องว่าน้องปลาไหลโอ้ยจับงูปลาถิ่มเสวิงบับเลย โอ้ยเนาะ พี่น้องจ๋ามันบ่มีแล้วมีแต่ปลาซิวเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบวกใหม่จ้า มื้อนี้แหกหมานได้หยังได้งูปลาหน่อยจับใส่วิงถิงปั๊บเลย มื้อนี้บ่ทันได้ขอน มึงมีอีกระปูอยู่เดี๋ยวให้รอให้มันขอนๆจักหน่อยก่อนเนาะจ้ะ เลาะมาเลาะมามาเจอบวกนี้ ว่าแม่นนั่น นกมันมาหากินมันนี่จากอุ้ยหรอบ่นี่ ฮะ มีหยังบ่ล่ะจ้านี่ ก็มีแต่หอยนกพี่น้อง ปาดหัวอีกระปูแม่ เดี๋ยวเด้อ โอ้ย โอ้ยมันก็มีแต่ปลาน้อยๆเนาะ อืม มึงแน่มีแต่ปลาซิวน้อย ผ่านค่ะไม่ได้ บ่ได้กินดอกพี่น้องมื้อนี้ ผลงานวันนี้ได้กับป่องเป่ากลับบ้านจ้าบ่ได้หยังจ้าได้งูปลาตัวเดียวคิดว่าเป็นปลาไหลไปแล้วปล่อยไปตามน้ำแล้วจ้ามื้อนี้กะ เป็นคลิปสั้นๆสบายๆเลาะทองหาเก็บปลาขอนแต่บ่ได้กับปลาขอนได้ตะคุกับบิงเมียบ้านจ้า จ้ามื้อนี้ก็เป็นสบายๆคลิปตอนเช้าเบาๆสมองเนาะจ้า สรุปไม่ได้อะไรเลยค่ะได้ตะวิงกับกระป๋องกลับบ้าน